สวัสดีครับเพื่อนๆ พรสงค์ชวนชมพระ พี่เพื่อนพี่ๆน้องๆ แล้วก็ผู้ติดตามชมพระพรสงฆ์ นะครับวันนี้ เป็นวัน เริ่มต้นสัปดาห์ครับวันจันทร์นะเมื่อวานก็คงจะพา เพื่อนๆก็คงจะพาครอบครัวไปพักผ่อนกันเนาะ ทำอาหารกินกันที่บ้านมั่งนะซื้ออาหารมากินข้าวของก็ไม่ค่อยมันแพงช่วงนี้เนาะเราก็ต้อง ประหยัดกันนะครับพาครอบครัวอยู่บ้านทำอะไรกินกันมั่ง ครับเช้ามาก็ ผมก็ทำบุญตักบาตรวันนี้เช่นเคยนะครับ เรียบร้อยข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วย นะใส่บาตรเสร็จครับข้าข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอถวายพระพุทธขอบูชาพระสงฆ์จิตใจจำนง มั่นคง พระนิพพาน ให้พบดวงแก้วแค้วหมู่มาร พบพระศรีอานอะไรของเราว่าไปนะครับ ขอบคุณอาจารย์เชเมื่อวานโทรคุยกันและยังขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เดินทางมาจากกทมเมื่อวานนั้นผมจะไปเผาศพญาติผู้ใหญ่ เพิ่งเสียชีวิตอายุแปดสิบกว่าน้องชายคุณพ่อ ก็เลยเพื่อนมาถึงบ้านโต๊ะกระจาย นะเขาก็มา ดูพระแล้วเขาก็มาเลยนะครับเมื่อวาน เสนอให้เขาได้ไปสององค์นะ พาแฟนมาด้วยพอเขายังทำบุญเลี้ยงสุนัขจรจัด ถามว่าสุนัขจรไหน เมื่อวานเขาได้บางคุ้มพรหมไปเขาบอกบางคุ้มพรหม มีขี้กรุว่างั้นก็ได้ไปสององค์ พี่มาจากที่กทมนะฮะ ได้พระไปสององค์ ผมก็ยังว่าแหละ ชอบใจก็เอาไป ช่วยกันทำบุญด้วย แล้วเมื่อวานมีนู่นนะพี่จากกรุงเทพนะฮะ ชื่อเนี่ยขอออกชื่อเลยพี่ตึงนะ บอกชอบองค์นี้จังเลยพี่สง ผมไม่ไปแล้วจัดส่งมาให้ผมที ทำบุญมาให้ผมตั้งหลายพันบอกผมซื้อไก่ไปแล้วห้าสิบโลนะพี่ตึง <laughs> เขาเขาบอกขอบคุณมากเลย บอกพระไม่อะไรหรอกครับไม่ไม่สำคัญสำคัญอยู่ว่าได้ร่วมทำบุญกัน เลี้ยงสุนัขจรจัดเขาดูอยู่ตลอด เขาชอบใจเขาเอาเลยนะครับ เราก็ ไม่ว่ากันนะครับจะเป็นเก่าหรือใหม่ ก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณากันเอาเอง ส่วนผมเก็บไว้หลายสิบปีแล้วจากอาจารย์เช ผู้มีพระคุณเมื่อวานโทรคุยกันนะ อาจารย์เนี่ยพระออก YouTube เขาบอกดูแล้วเห็นแล้วขอบคุณพรส่งมากอายุยังไม่ถึงเจ็ดสิบแปดนะเขาบอกเจ็ดสิบเจ็ดท่านเป็นคนจีนนะ เมื่อก่อนมาอยู่ที่คลองหลวงสิบห้า ชุมชนประธานพรแล้วนี่แหละเมื่อก่อนมาอยู่นี่ แล้วก็ย้ายไปนครปฐมแล้วเลิกจากตัดผ้า เมื่อก่อนมาตัดผ้าอยู่ที่บางขุนพรหมหลายปีก็บอกโอ้โหเย็นมาก็ส่องพระ ซื้อมังองค์สวยๆอย่างเงี้ยสามบาทไม่สวยก็หกกระหลึงประมาณนั้น พอสงเก็บไว้เถอะ เดี๋ยวมีคนชอบ อ่าแกชอบสุนัขจรจัดอาจารย์เช แกบอกช่วยทำบุญ เลี้ยงหมาก็ช่วยผมมาตลอดเดือนหลายพันตอนหลังแกบอกเอาพระไว้ดีกว่าแกกลับไปนครปฐมแล้ว แกก็เลยให้ผมมาหลายร้อยองค์อยู่เนาะ ชอบใจก็ ผมก็ ไม่ได้เช่าแกแล้วครับแลกเปลี่ยนกันมั่งผมชอบปู่โต๊ะปู่ทวดอะไรเงี้ย เอาชมกันนะครับเพื่อนๆคนที่รู้จริงอ่ะเขามีเยอะในประเทศไทย หลายร้อยหลายพันคน ไอ้ผมรู้ไม่จริงอ่ะ วิชาแค่ อึ่งอ่าง เอาไปปล่อยในอ่างผมก็คานขึ้นมาก็ตกนะ บางคนเรียกอาจารย์อาจารย์อาจารย์ผมไม่ใช่อาจารย์หรอกครับ <laughs> อาจารย์ได้ยังไงก็ดูพระยังไม่ไม่ขาดดูพระไม่เป็น แต่แค่ศึกษาอันไหนสวยก็หยิบมาให้ชมกันครับขอบคุณมาก ที่ให้เกียรติผม อ่าองค์นี้ก็อีกองค์แล้วนะแกยังไม่รู้ว่าถึงยุคหรือเปล่านะ อาจารย์สงบอกไม่ใช่อาจารย์หรอกครับขอโทษน้องๆเพื่อน บางคนเขาก็ชอบมีที่มีขี้กรุอย่างเงี้ยนะ บางคนเขาก็ไม่ชอบมีขี้กรุ ครับก็ ชมกันพิจารณาพ พิจารณากันเอาเองนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามชมกันนะครับ ท่านที่กดติดตามชมผม ขอบคุณท่านเป็นอย่างมากนะ ขอบคุณน้ำใจไมตรี จากเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่ นี่วันนี้ขี้เมฆบังแสงอาทิตย์ซะแล้วนะ พอบังแสงอาทิตย์กับพระก็จะไม่ค่อยชัด นะครับ เมื่อกี้แดดดีอ่ะตอนนี้แดดบังแสงอาทิตย์ซะแล้ว ผมมาใช้แสงขี้เมฆนี่แหละ ขี้เมฆบังดวงอาทิตย์เมื่อไหร่ก็พระก็จะไม่ค่อยชัด ไม่ได้มีไฟเฟยอะไรกับเขาแล้วครับ ผ่านไปสององค์แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ครับผมก็มีกำลังใจ เอาพระมาให้ชมกันนะฮะ ในความหวังดีนะครับบางคนก็ทักทายมานะบางคนก็คอมเมนต์มาดีบ้างไม่ดีบ้างไม่เป็นไรแล้วครับเราจะได้ปรับปรุงตัวเองและแก้ไข ในสิ่งที่ไม่ดีนะเราก็ต้องแก้ไข ถ่ายดีมั่งไม่ดีมั่งก็ต้องขอโทษขออภัย นะ ผมไม่ได้เป็นเซียนนะเป็นเซียนเนี่ย <laughs> พูดกันตรงๆนะฮะ ไม่เก่งนะครับ แต่เก่งแล้วก็โอ้โหไปขายองค์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไปแล้ว มันก็องค์ละไม่ถูกๆทั้งนั้นแหละครับ ทีแรกจะไปบรรจุกุอยู่แล้วมานั่งดู ไปไปบรรจุมาหลายร้อยองค์แล้ว บรรจุกุดีไหมล่ะเรานึกในใจ ไปบรรจุกุ ไม่ไม่ไม่ดีกว่านะ วัดป่าสว่างบุญหลายๆวัดนะฮะ แถวนครสวรรค์ผมก็เคยไปบรรจุหลายร้อยองค์ พอหลังจากนั้นมาก็มานึกขึ้นได้ว่าเออ มาให้เพื่อนๆเขา ชมกันนี่เขาบิดมาเนี่ยผมไม่ได้ทำบิดนะเนื้อขาว นะครับแต่ดีนะหน้าตาดีองค์พระยังสมบูรณ์ ให้เพื่อนๆชมกันดีกว่า แล้วก็ยังถูกใจถูกกดไลค์กดแชร์นะครับพักทาย นะครับตอบกดติดตาม ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก นะครับเบอร์โทรของผม โทรมาคุยได้เลยฮะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ บางทีผมก็ ทำธุระก็ไม่ได้รับบ้างแต่ผมก็จะโทรกลับไปหาทุกคน ครับ วันนี้ขอทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุข นะครับคิดอะไรก็ขอให้ มีความ สมหวังกันค้าขายก็ขอให้ขายดี จะได้มาช่วยพรสงฆ์เลี้ยงสุนัขกันบ้างนะครับ ไม่จำไม่ต่ำกว่าคนและไม่จนต่อใครนะครับรับรองได้พระกดสงฆ์ ไปคล้องคอกันนะครับมีแต่ความสุขกันนะครับ ร่ำรวยรวยกันทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ